สวัสดีครับ ผมเสืออยุธยาบีบีกันนะครับ วันนี้มาแนะนำปืน Bell นะครับ Double Bell มีอยู่ 3 กระบอกนะครับ สีดำ เป็นปืนที่ใช้งบไม่เยอะครับ แทบจะถูกที่สุดของร้านเลย มีมา 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นก๊อก 19 Gen 4 นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 2,000 นะครับ ก็คือได้ตามนี้เลย ได้กิฟมือ กิฟมือก็คือรองตรงนี้ให้กระชับมือครับ แล้วก็มีอะไหล่สูบด้วย ได้กล่องด้วยนะครับ พันเนี่ย 2,000 ได้ตามนี้เลย เป็นรหัสรุ่น 772 นะ แล้วก็อีกตัวเป็นบาริต้านะครับ ทาวรัส ตัวนี้ 1,700 นะครับ body โลหะทั้งกระบอกนะครับ มีส่วนที่พลาสติกก็คือประกับตรงนี้ อันนี้จะเป็นคราบฉีดซิลิโคนนะครับ ยังไม่ได้เช็ดเลย ของเพิ่งมาวันนี้เอง ผมลงก็เลยทำคลิปเลย สนใจก็เนี่ยครับ Facebook ผม LINE ทักมาตามนี้ได้เลย แต่ละตัวก็มีอะไหล่นะครับ เป็นสูบ ได้กล่องด้วย 1,700 นะ ตัวนี้ก็มียอดสั่งจองแล้ว 8 กระบอกครับ นี่ผมกำลังแพ็คเตรียมส่งไว้ นี่ตัวนี้กำลังไล่เปลี่ยนลูกยางให้ใหม่นะครับ พวกปืนพวกนี้ต้องเปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับ ไม่งั้น ยางเดิมมาจากโรงงานกว่าจะถึงไทยแทบจะรั่วหมดแล้ว เสื่อมแทบจะหมดแล้วครับ นี่เป็นยางที่ผมเปลี่ยน เห็นปะเปื่อยหมดแล้ว ตัวนี้ 1,700 นะครับ 191 ได้กล่องได้ตามนี้เลย นี่ 723 นะครับ รหัสรุ่นมีอยู่ 3 รุ่นนะ ก๊อก บาริต้า 191 เดี๋ยวผมยิงให้ดู อันนี้ผมใส่แก๊สแล้วนะ อัดแก๊สตรงนี้ แล้วก็ใส่ลูกที่แม็ก ผมถ่ายมือเดียวไง เลยต้องขึ้นลำไปเลย เดี๋ยวลองยิงให้ดู คือเวลา safe ให้นกง้างนี้ก่อนนะครับ หรือขึ้นลำหนึ่งที ให้นกง้างแบบนี้ถึงขึ้น safe ได้ เห็นปะ กดยิงไม่ออก แต่ผมยิงให้ดู ยิงไปตรงนั้นแล้วกัน ผมอยู่ในห้องแพ็คของ มันขึ้นลำหนึ่งทียิงจนกว่าลูกหมดจะสไลด์ค้างนะครับ โอเค ถือว่างานโอเคเลย เป็นโลหะทั้งกระบอกนะ ประกับเป็นพลาสติก ออกน้ำตาลน้ำตาล 1,700ใครสนใจก็ทักมานะครับ ถือว่า ผมว่า ไม่น่าจะเกิน ครึ่งเดือนน่าจะหมดแล้ว เพราะว่ายังไม่มาก็ดูดิ ไปแล้ว 7-8 กระบอก เนี่ยผมจะแพ็คแล้วเนี่ย ผมลืมบอก ใครซื้อปืนผมแถมลูกให้นะ ลูกผมนี่ไว้ละ เป็นประมาณ800นัด ก็คือสมมติ แก๊สแบบนี้200บวกปืน 1,700ก็เป็น 1,900ใช่ไหมครับ ค่าส่งผมคิดแค่50 บาทพอ ก็เป็น 1,950เล่นได้เลย แถมลูก ประมาณนี้ ไม่อยากให้ลูกค้า จ่าย เยอะกว่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ทำคลิปสั้นๆแล้วกันครับวันนี้ สนใจก็ทักมาหาผมนะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าผมส่งจริงไหมโหลูกค้าดูแล้วไม่ส่งจริงแล้วผมจะลงทำไมอะ หารูปก๊อปมาก็จบแล้ว ดูเลย มันนั่งลงทุนแพ็คนี่เหรอส่งจริงไหมอะ ยางก็เนี่ย ครบเลย ส่งจริงไหมลูกค้า พร้อมแพ็คมาก ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ